สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ศิรินะคะพาเพื่อนเข้าครัวค่ะ วันนี้จะมาทำแกงอ่อมฟักทองค่ะ นะเป็นแกงกับข้าวบ้านๆ สิ่งแรกวัตถุดิบที่ต้องใช้ทำนะคะ เป็นเนื้อหมูนะ เนื้อหมูก็ใช้เนื้อช่วงสันคอเนาะหั่นสไลด์ นี่นะคะ หั่นแล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นใบผักขมนะคะ เป็นใบผักขมเก็บมาจากหน้าบ้าน ฟักทองค่ะนี่ฟักทองก็หั่นแล้วนะคะ ต้นหอมค่ะ ต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆนะ ท่อนยาวประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ พริกเครื่องแกงอันนี้เราไปปั่นเอานะคะเพื่อนก็มีตะไคร้หอมหัวแดงกระเทียมข่าพริกสดพริกแดงอะนะพริกแดงจินดาพริกสดนะคะ ใช้พริกสดนะคะนะ ก็ปรุงรสด้วย น้ำปลาร้าผงนัวเกลือ อันนี้คือวัตถุดิบทั้งหมดที่ต้องใช้สำหรับเมนูแกงอ่อมฟักทองนะคะ แกงอ่อมหมูนะ เดี๋ยวเราไป ชมและดูวิธีการทำไปติดตามกันได้เลยค่ะเพื่อนๆ ไปนะจ๊ะ ค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ สิ่งแรกเลยเราก็จะ ใช้น้ำมันนิดนึงนะเพื่อนๆ ใช้น้ำมัน ประมาณนี้ ใช้นิดเดียวไม่ต้องเยอะ เติมเกลือลงไปสักหน่อยครึ่งช้อน จากนั้นเราก็จะเอาหมูลงไปรวนให้พอสุก พอเรารวนหมูพอสุกประมาณนี้นะเพื่อนๆเราก็จะใส่พริกเครื่องแกงลงไปเลยนะคะ นี่นะคะเครื่องแกงที่เราปั่นเอาไว้ใส่ไปเลย นี่เป็นแบบไม่ต้อง ปั่นจนละเอียดเนาะปั่นแค่หยาบๆ เราก็ผัดเครื่องแกงให้สุก ให้เข้ากับเนื้อหมู เสร็จแล้วนะเพื่อนๆ เราก็ จะใส่ตัวชูโรงเลยนะคะปลาร้าลงไปผัด ลงไปคั่วกับเนื้อหมูประมาณหนึ่งทัพพีใส่ไป ก็ผัดคั่วไป แล้วก็ผัดเนื้อหมูเนี่ยให้หอมนะคะ ผัดให้ รอให้น้ำปลาร้าเครื่องแกงเดือดจนเข้าไปในเนื้อของเนื้อหมูเนาะ ก็เดือดได้ที่แล้วเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำสุกลงไปเลยเพื่อนๆเติมน้ำสุกลงไปใช้เป็นน้ำสุกนะคะ เติมน้ำสุกลงไปนะคะ เติมน้ำสุกนะคะแล้วก็ เราจะใส่ฟักทอง ใส่ฟักทองลงไปเลย เพราะว่า ฟักทองมันจะสุกยากกว่าผักขมนะคะเราก็ใส่ฟักทองลงไปก่อน นะ ใส่ฟักทองลงไป ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝาให้น้ำแกงเดือดนะเพื่อนๆเนาะ ก็จะปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็มาดู มาดูกันค่ะเพื่อนๆ นี่น้ำแกงเราก็เดือด ฟุ้งฟัง นี่ค่ะ สีสันสวยงาม นี่นะคะ แกงอ่อม ฟักทอง วันนี้ไม่มีใบแมงลักนะ ใบแมงลักก็ ผักอีตูโต โตไม่ทันค่ะ โตไม่ทันนะคะ กินจนโตไม่ทัน ปลูกใหม่ละ รอก่อน ชิมก่อน อร่อยอยู่ค่ะเพื่อนๆ ปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆ อีกหนึ่งจอก หนึ่งทัพพีนะคะเพื่อน ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วนะคะ ตามด้วย ผงนัวสักหน่อยนะคะ ฟักทองก็เหลืองสุกแล้ว ก็ใส่ผักโขมเลยค่ะ ใส่ผักโขมลงไปเลยเพื่อนๆ อร่อย มียอดมะระนิดหน่อย จะออกขมๆนิดๆ โอ้ยแซ่บ หอม นี่ แกงบ้านๆนะเพื่อนๆแต่ก็อร่อย นะ อร่อยขั้นเทพ ขอบอก แซ่บนัว เสร็จแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยผักยุบก็อร่อยแล้วกินได้เรียบร้อย ข้าวร้อนๆนะ แซ่บแล้วค่ะ ชิมรสอีกหนึ่งรอบ ฟักทองสุกแล้วเหนียว แซ่บค่ะเพื่อนๆบอกเลยว่าแซ่บ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับเมนูนี้นะคะ แกงอ่อมฟักทองปิดไฟเลยพร้อมเสิร์ฟ นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เมนูนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะคะสำหรับเมนูนี้เสร็จสมบูรณ์สำเร็จแล้วไปเสิร์ฟ ใครหิวก็แวะมาทานข้าวพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆใครหิวก็แวะมานะคะครัวพี่ศิริแวะมาเลยค่ะ